เหรียญมีมขึ้นชื่อว่าเป็นหมวดหมู่เหรียญ Cryptocurrency ที่มีความผันผวนสูงที่สุดในตลาดนี้ และอาจทำกำไรมหาศาลให้แก่คนบางส่วน แต่ก็สร้างความเสียหายรุนแรงแก่คนอีกจำนวนมาก ด้วยพฤติกรรมลากราคาพาคนไปติดดอยที่ราคาอันสูงลิ่ว และร่วงอย่างรุนแรง จนเกิดเป็นสำนวนยอดนิยมของวงการว่า ลุกช้าจ่ายรอบวง ที่ผ่านมาเราอาจคุ้นเคยกับเหรียญมีม ผ่านชื่อเหรียญหมา เหรียญแมว และเหรียญหมูเด้ง แต่ระยะหลังวงการเหรียญมีมเริ่มเล่นใหญ่ โดยมีผู้นำระดับประเทศเริ่มเข้ามามีกิจกรรมบางอย่างในวงการเหรียญมีม เรื่องราวเป็นอย่างไร และเหรียญมีมคืออะไร ช่อง RETHINK จะเล่าให้ฟัง เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 เกิดเหตุการณ์ช็อกวงการ Cryptocurrency เมื่อนายฟาสติน อาเชน เทาอาเดรา ประธานาธิบดีแอฟริกากลาง ประกาศเปิดตัวเหรียญเซ็นทรัลแอฟริการีพับลิก หรือเหรียญคามีม โดยบอกว่าเป็นการทดลองด้านเศรษฐกิจดิจิทัล เหรียญเปิดตัวที่ราคา 0.075 ดอลลาร์ และราคาได้พุ่งขึ้น 715% อย่างรวดเร็ว ก่อนจะร่วงกลับสู่จุดเดิมภายในวันเดียวกัน และ 2 สัปดาห์ต่อมา ราคาเหรียญเหลือเพียง 0.016 ดอลลาร์ หรือมูลค่าหายไปกว่า 97% สร้างความสูญเสียหากคิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า 15,000 ล้านบาท นักลงทุน inside กลุ่มแรกๆ อาจทำเงินได้มหาศาลภายในไม่กี่นาที แต่นักลงทุนอีกมากมายต้องติดดอยตลอดไป เพราะการจะกลับสู่จุดเดิมที่เป็นจุดไส้ราคาสูงสุด เหรียญนี้จำเป็นจะต้องบวกมากกว่า 3,451% และย้ำอีกครั้งว่านี่แค่เพื่อหลุดดอย เหตุการณ์นี้ทำให้เหรียญคามีมถูกตั้งข้อสงสัยจากนักลงทุนว่ามีลักษณะเข้าข่าย rug pull หรือการหลอกลวงในโลกคริปโตหรือไม่ ความน่าวิตกของเหตุการณ์นี้คือวงการเหรียญมีม เริ่มเล่นใหญ่ถึงระดับผู้นำประเทศกันแล้วใช่หรือไม่ เพราะหากย้อนกลับไป1เดือนก่อนหน้านี้คือเดือนมกราคม 2025 บริษัทในเครือของทรัมป์ออร์แกไนเซชันได้ออกเหรียญมีมที่ชื่อว่าทรัมป์คอยก่อนที่นายโดนัลด์ทรัมป์จะเข้าดำรงตำแหน่ง ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการ เหรียญทรัมป์คอยเปิดตัวที่ราคา 23 ดอลลาร์ และพุ่งขึ้นไปที่ 80 ดอลลาร์ หรือบวก 240% อย่างรวดเร็ว แต่หลังจากที่ทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มกราคม 2025 ราคาเหรียญก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยณปลายเดือนกุมภาพันธ์ทรัมป์คอยเหลือ 12 ดอลลาร์ลดลง 80% หรือราคาต้องขึ้นมากกว่า 517% นักลงทุนที่ติดดอยจึงจะหลุดดอย เหรียญมีมคืออะไร และทำไมถึงได้รับความนิยมแม้จะมีความเสี่ยงสูง เหรียญมีมคือสกุลเงินดิจิตอลที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และการใช้งานจริง แต่ได้รับความนิยมเพราะราคาที่พุ่งเร็วแรงเป็นจรวด ล่อตาล่อใจนักเก็งกำไร และประกอบกับการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย โดยบรรดาอินฟลูเอนเซอร์และกระแสในชุมชนคริปโต เหรียญเหล่านี้มักเริ่มต้นจากเรื่องตลก หรือมุกล้อเลียนในอินเทอร์เน็ต แต่บางเหรียญกลับกลายเป็นกระแสทำให้ราคาพุ่งแรงและมีมูลค่าตลาด หรือ Market Cap ที่สูงผิดปกติ ตัวอย่างที่โด่งดังคือ Dogecoin เหรียญที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหมาชิบะ สร้างโดยบิลลี่มาคัตเปิดตัวตั้งแต่ปี 2013 และเขาได้ขายเหรียญทั้งหมดทิ้งในปี 2015 ราคาของเหรียญโดจคอยแทบไม่มีมูลค่าใดๆ อย่างยาวนานมาจนกระทั่งช่วงต้นปี 2021 เมื่อนักธุรกิจชื่อดังอีลอน มัสก์ได้ทวีตข้อความเชียร์โดจคอยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โดจคอยราคาพุ่งจาก 0.007 ดอลลาร์ไปทะลุ 0.70 ดอลลาร์ หรือพุ่งขึ้นมากกว่า 10,000%ภายในเวลาเพียง 4 เดือน ก่อนที่ราคาจะร่วงยาวนับแต่นั้นมา โดยบัดนี้ก็ผ่านไปกว่า 4 ปีแล้ว ที่ราคายังไม่สามารถกลับไปยังจุดสูงสุดเดิม กลไกการปั่นราคาของเหรียญมีมบางตัว เหรียญมีมบางตัวอาจถูกปั่นราคาโดยอาศัยโซเชียลมีเดียและข่าวลือเป็นเครื่องมือหลัก โดยทีมผู้สร้างและนักลงทุนกลุ่มแรกจะใช้แพลตฟอร์มอาทิ Twitter Reddit และ Telegram เป็นเครื่องมือกระจายข่าว โดยจะปล่อยข่าวเชิงบวก เพื่อกระตุ้นความต้องการรวมไปถึงการสร้าง demand เทียมขึ้นในระบบ และด้วย Market Cap ที่ยังเล็ก เมื่อคนจำนวนหนึ่งเชื่อและแห่เข้าซื้อ ราคาก็จะถูกดันให้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยง่ายดาย จากนั้นจะเกิดกลไก pump and dump ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักลงทุนกลุ่มแรกหรือทีมพัฒนาเทขายเหรียญในจุดที่ราคาสูงในระดับหนึ่ง ปล่อยให้ผู้ซื้อที่ไล่ราคาตามมาทีหลังไปติดดอยตรงใกล้จุดสูงสุด ราคาจะเริ่มดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้หลายคนขาดทุนหนัก เหรียญมีมหลายตัวไม่มีแผนพัฒนาใด ๆ ที่แท้จริง แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปั่นราคา แล้วก็เททิ้งนักลงทุน นี่คือเหตุผลที่เหรียญมีมมักถูกมองว่าเป็นการพนันมากกว่าการลงทุน เหรียญมีมกับแชร์ลูกโซ่คล้ายกันหรือไม่ เจตนารมณ์ของเหรียญมีมไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ โดยเดิมที่ถูกสร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจส่วนตัวของผู้สร้าง อาจสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อเป็นของที่ระลึกดิจิตอล แต่ด้วยพฤติกรรมขึ้นแรง ลงเร็ว จึงได้รับสำนวนหนึ่งที่คล้ายกับวงการแชร์ลูกโซ่ คือ ลุกช้าจ่ายรอบวง เหรียญมีมส่วนใหญ่มักไม่มีคุณค่าที่แท้จริง เพราะไม่มีโปรเจกต์หรือวัตถุประสงค์การใช้งานรองรับ สิ่งเดียวที่ขับเคลื่อนราคาคือกระแสและการเก็งกำไร เมื่อถึงจุดที่ทีมพัฒนาและนักลงทุน insider เห็นว่าราคาสูงพอ พวกเขาก็จะเทขาย และทิ้งนักลงทุนรายย่อยให้ติดดอย กรณีศึกษาเหตุการณ์ล่มสลายของเหรียญเทอร่าลูน่าและเทอร่า USD สำหรับกรณีศึกษานี้ไม่ใช่เหรียญมีมและคดียังไม่ถึงที่สุด ว่าการกระทำของผู้เกี่ยวข้องมีเจตนาฉ้อโกงหรือไม่ แต่เราขอนำมาเล่าให้ฟัง ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับตลาด Cryptocurrency ทั้งโดยอาจเป็นอุบัติเหตุ และโดยอาจเป็นเจตนาของผู้อยู่เบื้องหลังรายนั้นๆ เทอร่าลูน่าก่อตั้งโดยชายชาวเกาหลีใต้ชื่อโดควอน เป็นเหรียญในเครือข่ายเทอร่าบล็อกเชนที่ใช้กลไก Stablecoin แบบอัลกอริทึม เพื่อรักษามูลค่าเทอร่า USD ไว้ที่ 1 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามในเดือนพฤษภาคม 2022 กลไกนี้ล้มเหลวทำให้เทอร่า USD หลุดจากการตรึงราคาและร่วงลงอย่างรุนแรง เมื่อนักลงทุนเทขายเทอร่า USD ราคาของเทอร่าลูน่าก็พังตาม เนื่องจากระบบต้องสร้างเหรียญใหม่เพื่อลดอุปทานของเทอร่า USD จนเกิด Hyperinflation ส่งผลให้ราคาเหรียญร่วงลงมา 100%ภายใน 5 วัน เหตุการณ์นี้สร้างความสูญเสียแก่นักลงทุนทั้งรายย่อยและระดับสถาบันมากกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนโดกวอนผู้ก่อตั้งระบบเทอร่า และหมู่คณะได้ถูกนำตัวไปดำเนินคดีในข้อกล่าวหาการฉ้อโกง โดยผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา จากวันนั้นถึงวันนี้ปี 2025 คดียังไม่ถูกตัดสินถึงที่สุด สรุปเหรียญมีมเป็นโอกาสหรือแค่กับดักของนักลงทุน เหรียญมีมมักถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเก็งกำไรสูง ซึ่งมีความเสี่ยงและความผันผวนที่อาจใกล้เคียงกับการพนัน มากกว่าการลงทุนแบบมีปัจจัยพื้นฐาน และในบางกรณี มีรายงานว่าเหรียญมีมบางตัวถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกอบโกยเงิน ผ่านกลไกที่อาจเข้าข่าย rug pull หรือความตั้งใจมาเพื่อปั่นราคา หากคุณเจอเหรียญมีมที่มีพฤติกรรมตามที่กล่าวไปจงตั้งสติ และอย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปร่วมไล่ราคา ควรใช้วิจารณญาณและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ เพราะในหลายกรณี วันที่ข่าวของเหรียญพุ่งแรงเป็นร้อยหรือเป็นพันเปอร์เซ็นต์มักเป็นช่วงที่ราคาผันผวนสูงมากแล้ว และเสี่ยงต่อการกลับตัวอย่างรุนแรง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราครับ